เออช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย อ้า อย่าฆ่าข้าเลย ข้ายังมีบิดา มารดา ภรรยาและบุตรชายคนหนึ่งจะต้องเลี้ยงดู ได้โปรดเมตตาและไว้ชีวิตข้าเถอะ เอออ้า บัดซบสิ้นดี ข้าจะไม่มีทางมายอมตายเช่นนี้แน่ เอออ้า เฮ้ย เจ้าเด็กหนุ่มตรงนั้นน่ะ หากเจ้ายังไม่อยากตาย อย่าให้มันเห็น ข้ายังมีวิธีให้เจ้ารอดชีวิตไปได้นะ ท่านมีวิธีอะไรลองว่าแผนการมาเลย เจ้าเองก็เป็นจอมเวทใช่หรือไม่ หากใช่ก็ให้ตอบว่าใช่ เพราะตอนนี้พวกเราไม่มีเวลามากนัก ใช่แล้วข้าเป็นจอมเวท ลองว่าแผนการมาสิ ของที่อยู่ในมือของข้ามันคือสมบัติ มันสามารถทำลายค่ายกลนี้ได้ แต่มันจะต้องใช้พลังจิตสัมผัสในการที่จะทำให้มันทำงาน ตอนนี้พวกเรามีข้อจำกัดด้านเวลา รีบถ่ายพลังจิตสัมผัสไปที่มัน ถ้าเกิดไม่รีบพวกเราได้ตายกันหมดแน่ เออเวรแล้ว มันเห็นพวกเราแล้ว รีบใช้สมบัติชิ้นนี้ของท่าน ไม่เช่นนั้นพวกเราจะได้ตายกันหมดแน่ เฮ้อ เจ้าสารเลว หุบปากซะ อ้า เจ้า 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 อ้า นี่เจ้าทำอะไรลงไป เจ้าหนุ่ม ฟังข้าก่อน ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องทำอะไรเพื่อเป็นการเสียสละนะ มีเพียงพลังจิตสัมผัสของข้าและของเจ้าเท่านั้นที่เข้มแข็งที่สุด ด้วยเหตุนี้ข้าจึงเก็บเจ้าเอาไว้ เจ้ารีบใส่พลังจิตสัมผัสเข้าไปเรื่อยๆ ไม่เช่นนั้นคนต่อไปจะถูกเตะออกไปก็คือเจ้า เจ้าคิดจะใช้ข้าเป็นเครื่องมืออย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดอยากให้เราตายก็มาตายไปด้วยกันเถอะ หมู่เกาะสังหารอมตะชั่วร้ายนัก เปลือกนอกทำตัวเป็นผู้มีคุณธรรม แต่พฤติกรรมที่แสดงออกมาช่างน่ารังเกียจนัก หากวันนี้ข้าจะต้องตายแล้วก็ข้าจะลากพวกเจ้าไปด้วย มาจับข้าสิเจ้าเดรัจฉาน มาดูกันสิว่าเจ้าจะกินเนื้อหนังของข้าได้หรือไม่ หืมอ่าเจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมข้าถึงได้คุ้นเคยกับเจ้านัก เอออะไรน่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงได้เดินมาหาพวกเรา ทำไมมันไม่ดูดพลังของเจ้าหนุ่มคนนั้นล่ะ หลบไป ไปตายซะ เออเป็นไปได้ยังไงกัน มันไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย